โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server LowPlayZ นะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาในเซิร์ฟ LowPlayZ ครั้งหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมจะมาเกรียนนะครับทุกคน ซึ่งผมคิดมาเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเกรียนมากๆเลยทุกคน ก็คือผมเนี่ยจะลงไปในเซิร์ฟ PVP ทั่วไปเซิร์ฟหนึ่งทุกคน ซึ่งผมจะไปปลอมชื่อนะครับให้คล้ายๆคนในเซิร์ฟนะครับ คนใดคนหนึ่งที่มันขยับอยู่แล้วไม่ AFK ทุกคน แล้วก็ทำการล่องหนยิงคนให้ตายห่าตายโหงกันเยอะๆนะครับจนแบบว่าชื่อไอ้คนเนี้ยมันขึ้นรัวๆนะครับ แต่ขึ้นแค่คนเดียวงงไหมเพราะว่าถ้าผมมี ID Dev เซิร์ฟเนี้ยล่องหนปุ๊บเนี่ยคนจะไม่เห็นชื่อผมนะครับ แล้วผมเนี่ยตั้งชื่อให้มันคล้ายๆกับไอ้คนในเซิร์ฟเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่าขึ้นแค่ชื่อ Q Feed เป็นชื่อผม แต่ในแท็บกดแท็บเนี่ยไม่มีชื่อผมนะครับ จะเห็นเป็นชื่อไอ้คนที่คล้ายผมแทน พอแล้วเนี่ยมันทำให้คนในเซิร์ฟเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าไอ้คนนั้นเป็นคนยิง ซึ่งไอ้คนนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่ายืนอยู่ในเซิร์ฟหรือถือปืนอื่นอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ฆ่าใครเลย แต่ชื่อขึ้นนะครับ พอแล้วคือคนในเซิร์ฟเนี่ยน่าจะร้องว่าไอ้คนนี้โปรนะครับ ทุกคนพอแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะมีคนลองหรือเปล่า พอแล้วคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วย ใครกดอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับทุกคน <laughs> ซึ่งบอกเลยว่าเกรียนจริงนะคลิปนี้บอกเลยว่าเกรียนจริงก็คือคิดสภาพดิ ผมปลอมชื่อไปคล้ายๆอย่างที่บอกไปเลยว่ามันคล้ายมากนะ ผมอาจจะแบบเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยแหละ แต่คือมองแยกไม่ออกหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมได้ดีเดฟล่องหนเนี่ยคนมันจะกดแท็บหาชื่อผมไม่เจอ แต่ถ้าเวลาผมยิงเนี่ยขึ้นชื่อคิวฟีดผมนะ มาทุกคนแล้วผมเอาสุดอะแค่แหละ นี่ผมปลอมชื่อมาแล้วทุกคนเห็นไหมครับว่ามันมีคนหนึ่งชื่อบูเลตนี่จำได้ไหมครับผมชื่อว่าอะไรทุกคนดูช่องนะผมช่องแคนให้ดูช่องแคน เห็นไหมผมชื่อบูเลตนะครับเห็นไหมครับว่าคล้ายมากๆนะทุกคนผมปลอมมาคล้ายมากทุกคน <laughs> กูบอกเลยว่าเกรียนนะเอานะครับ วันนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปกิจกรรมแจกของเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมไปหาเล่นหารับกันนี่เลย เอาเซ็ตโกงๆกันแหละไปใส่ให้สุดนะครับ คาวบอยเทามีไหมคาวบอยเทาไม่มีก็เอาเป็น normal set แล้วก็ ปืนหัวตัวนี่นะครับแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าเอานี่มันไม่เนียนเอาแบบว่านี่ดีกว่าให้มันปลอมเนียนๆหน่อยว่าคนนี้มันเป็นคนตบนะฮะแล้วก็ปืนเตรียมปืนสไนไกลๆไปกระบอกหนึ่งนะเพราะว่าเราแบบว่าตบแบบ ระยะไกลไปเพราะว่าบางทีระยะใกล้ยิงไม่ได้ไงต้องระยะไกลล็อกเป้าเอาทุกคนนะฮะงงไหมความหมายผมคือเผื่อบางทีมันไม่อยู่ใกล้ไงมันอยู่ไกลๆนะครับผมต้องแบบเพราะถ้าผมอยู่ใกล้เกินตลอดทุกรอบเนี่ยมันคลิกขวาเล็งมันเจอชื่อผมมันจะรู้นะครับผมไม่อยากให้รีบแบบว่าแผนรีบแตกเร็วนะครับเพราะแล้วคือก็เอาให้เนียนและนานที่สุดนะผู้จะไป900เฮียกูเจอของโกงแล้วไง ทุกคน900นี่แหละครับอันนี้โกงกว่านะครับ ลงได้ไหม โอเคจัดไปครับทุกคน ของเกียนนะฮะแล้วก็ยาให้พร้อมนะครับยาจริงไม่ต้องมีหรอกแต่คือเตรียมเผื่อไว้นะเผื่อฉุกเฉินแต่จริงฉุกเฉินกูก็ลองหนนะไม่ต้องเตรียมทุกคนแม็กเตรียมแม็กก่อนแม็กแค่แม็ก โกนะครับแม็กโกแล้วเนี่ยแม็กอะไร อันนี้ใช้แม็กโทษนะครับใช้แม็กอะไรอันนี้ แม็กโลเพ ผมไป เอานี่ดีกว่านะครับเดี๋ยวคนไม่เห็นผมไม่อยากให้คนเห็นผมนะเพราะว่าผมไม่อยากให้ fail ผมตั้งใจคิดมาสุดๆเลยทุกคนอันเนี้ยคือแบบ <laughs> อย่า
เอ
fail นะครับอย่า fail คลิปนี้อย่า fail นี่พกไปเยอะมากแล้วก็แม็กไซโลเพนะครับทุกคนไม่รอช้าเริ่มเลยกันนะครับไอ้บูเลตนี่ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมผมปลอมชื่อมาเพราะว่าก่อนผมมาทำคลิปเนี่ยผมไปดูชื่อแล้วว่ามีคนนี้อยู่คนนึงซึ่งมันตรง target เพราะว่ามันเป็นชื่อตัว L bullet ใช่ไหมสามารถใช้ตัว I พิมพ์ใหญ่เพื่อปลอมเนียนได้ไว้ทุกคนแล้วก็ไม่รอช้าครับ เกียร์ให้สุดแล้วหยุดที่แบบว่าใครโปนะครับอะไรเงี้ยนะครับใครยิงกูไม่ใช่ใครโปนะครับโดดก่อนบินตัว X เดี๋ยวแหละ กูบอกเลยนะว่าแบบ ยิงกันสุ ยิงกันสะใจแล้วคือเซิร์ฟเงียบๆอยู่เราดูนะครับมันจะเปิดไมค์กันเต็มผมพูดเลยว่าเดี๋ยวเปิดไมค์กันเต็มแน่นอน
แม่
ง่วงหรือไงครับ
แตกไปสองไอ้เหี้ย
ลูกแขนโง่
ไอ้เหี้ยร้องกันใหญ่เลยไอ้บูเลตฆ่ากู
ตายเหรออีสานเล่นเหี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กูโดนอะไรอ่ะเอาบูเลตเอากูฆ่าตัวเองเอาฆ่าตัวเองเอากูฆ่าบูเลตเอาไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กูไปฆ่าบูเลตเฉยเลย
ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
แอดมินแกล้งเหี้ย
แอดมินแก้ว <laughs> มีคนรู้ว่ะถ้ารู้เดี๋ยวผมไปเซิร์ฟอื่นต่อนะครับ
เออแม่มึงตายไงไอ้ลูกกระ
โอ้โห
ไม่มีอะไรไม่มี
กูรู้สึกไปฆ่าถูกตัวฆ่าบูเลตนะครับทุกคนโอ้โหแผนกู fail เลยปะเนี่ย
ยาวไปเนี่ยเอ้ยลืม ช่องกู
เสือกไปฆ่าบูเลตไอ้เหี้ย
อะไร
ฆ่าถูกตัวมากเลยครับผมอ่ะ
ไอ้พ่อมาไฟแม่มจะไปคอ
ผมไปฆ่าบูเลตนะครับ
ไอ้แม่มึงไอ้ควาย
เมื่อกี้ปืนอะไรยิง
กะหรี่กะเหลือที่
ปืนอะไรยิง
ไฟคอแม่ม
ลืมใส่แม็กไอ้แม็กโก
ไอ้แม่มึงอ่ะ
แม็กโก
ไอ้คอแม่
นี่กูไม่ใช่แม็กโกนะฮัลโหล shotgun X2 โกเฮ้ยกูก็ถูกแม็กอะนะทำไมไม่ได้เนี่ยวัยรุ่น
ไม่มีหรอกไฟกล้าแต่ไฟคอแม่
คือต้องการของใหม่จากเตาว่างั้นหรือยังไงเฮ้ยแม็กใส่ไม่ได้ผมเปลี่ยนปืนก่อนทุกคนหรือไม่ใช่แม็กปกติวะ
ไฟคอดำแม่
bug เหรอมันจะขึ้นโชว์ว่าใช้แม็กบูเลตแต่จริงใช้แม็กธรรมดาปะเนี่ยแม็กโลเพปะ แม็กอดีปะไอ้เย้ยไปบังเอิญยิงไอ้ชื่อไอ้บูเลตพอดีนะครับ เอ้าไอ้สัตว์สรุปคือใช้แม็ก ธรรมดาดีเหมือนกันกูผมเป็นของมานึงทุกคนเป็นของมานึงยังได้อยู่น่าอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่อะไรครับเพราะว่าถ้าแบบมันรู้จริงแล้วก็ย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะครับทุกคนกูบอกเลยว่ากูมีเซิร์ฟไปแกล้งเยอะนะครับแต่เซิร์ฟนี้มันฉลาดทุกคนไม่ใช่ฉลาดหรอกบังเอิญสวยแหละไปค่ายแค่ที่พอดีนะครับ แม่งเอ้ยมาเปิดเลขหนึ่งก่อนฟังก์ชันนะครับใครมาหน้าเซฟเจอกูอะนอกเซฟอะเจอกูแน่นะครับนี่มีคนนึงมีคนนึง
หน้าสะบัดไปเด้
<laughs> ตายไปอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะฆ่าทุกคนที่ไม่ใช่บูเลตนะครับฆ่าทุกคน หาผมไม่เจอหรอกทุกคนแล้วผมไม่พอกูแอบด้วยนะครับกูบอกเลย นี่และไอ้บูเลตยังอยู่นะครับยังอยู่หน้ามาของเรา ระแวงกันอะตอนนี้
กลัวมาลีขี้ฟัน
ไอ้บูเลตอยู่ในเซฟทุกคนเขาได้บอกเลยว่าเนียนแล้วนะครับไอ้พวกนี้ถ้าไม่ได้ฟังเสียงไมค์หรือปิดเสียงไมค์มันก็จะไม่รู้นะครับว่าพวกนี้มันพูดว่าอะไรบ้างนะครับเพราะแล้วคือก็แผนผมยังคงเนียนอยู่ทั้งนั้นนะครับ <laughs> ใครโดนกินไปผมไม่รู้จะพูดยังไงว่ากอบแบบว่ากราบขอโทษด้วยกันนะครับ
แม่มึงได้ยีเลยกับพ่อมึงด้วยสิ
<laughs> ด่าแบบใส่สุดเลยอ่ะนี่
หน้าสะบัดไปเด้
โอ้โหมึงดูแม่งมึงดูแม่ง
มาดู
กูบอกแล้วมันไม่ได้กับกู
มึงแต่กูชนแบ็กกูไหม เออ แอดมินกูโคตรเหี้ยเลยว่ะแล้วเดี๋ยวผมแจกของ
มันจะไหม
ผมเป็นคนขี้สงสารนะผมเกก็จริงแต่ผมแบบขี้สงสารเพราะเลยคือแบบว่าผมจะทำการแจกกล่องปิดท้ายแล้วกันนะครับให้มันสุ่มๆเก็บเอานะครับ
กูเตะสองรอบแล้ว
เตะไปสองรอบแล้ว ไอ้ที่อยากลองของดิอยากลองของ
ตัวมาลีขี้ฟัน
เฮ้ยโปปะเนี่ย
โปปะเนี่ย <laughs> โปปะเนี่ยไม่ชื่อบูเลตไง
นี่อะไรอ่ะทำไมเสียงมันบึ้นวะ
เฮ้ย ไอ้บุลเลตมึงยิงได้ไงอะตัวมึงอยู่นี่อ่ะ
มันโปรไอ้เหี้ย
ไอ้บูเลตยิงได้ไงเนี่ย
ควายกูเฮียสามารถสู้ไป
ไอ้บูเลต <laughs> เอาแล้วไงอย่างนั้นก็มีคนแบบว่าคิดแบบนี้ผมคิดนะครับคือแบบว่าต้องการให้คิดอย่างนี้แหละ
อ๋อแอดมิน
คิดว่าไอ้บูเลตเป็นคนฆ่านะครับ
ไอ้เหี้ยมันยิงหาบ้านพ่อเป็นแม่หรือแอดมินเขามันเลื่อนแบบนี้ตัวไว้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหเฮียด่าสักสำนึกเลย
พอ
แอดมินแม่งหาพอ
กูไปก็ได้เฮียเดี๋ยวก่อนไปผม
ไหนว่ากูไม่เห็นได้ช่วยไม่คืน
อ๋อสรุปคือหลังจากทำคลิปเสร็จเนี่ยปกติแอดมินเขาจะของให้ใช่ไหม
แม่แอดมินนะไม่อยากเอาของไอ้เหี้ยพ่อแม่
กูจะไม่ต้องแจกของ
ตายเหี้ย
มึงอย่าโชว์โง่ดิควาย
ตอนนี้เจอยิงก็ไม่เห็นได้คืน
ไอ้ควยแอดมินเหี้ยมันเลื้อนจัดไอ้เหี้ยคนไม่มีของก็มายิงพ่อตาย
ผมเป็นคนขี้สงสารด้วย ครับ ไอ้นี่มันเสียงแปลกๆมันใช้แอปเสียงผมว่าเนี่ยมึงไอ้คนเนี้ยเสียงใหญ่แปลก
เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อน
ไม่ใช่ไอ้ฟุกปะวะเหี้ยตัวอ้วนอ่ะ
ๆอ้วนโอ้โหเสียงแม่งโคตรอ้วนเลยผมว่ามันไม่ใช่เสียงอ้วนนะไอ้ที่มัน
มีไหมแบบนี้อะไร
เด็กกระจายไอ้เหี้ย
ดัดเสียงนะ เหมือนแอปดัดเสียงเลยนะครับดัดเสียงกูใช้มาก่อนนะครับเอาไปแกล้งคนมาก่อนทำเสียงตัวให้เหมือนผู้ชายอ่ะแบบเหมือนแบบเด็กๆเหมือนอะไรเงี้ยนะครับจากเด็กๆเป็นผู้ใหญ่อะ
ไอ้อีซี่ PDA นี่คืออะไรวะ
ไอ้บูเลตเขาก็ดิ้งมาได้ไอ้บูเลตอะไอ้เหี้ย นี่เดี๋ยวกูแกล้งนี่ไอ้บูเลตเอาไปวาร์ปไปโชว์นี้นะครับทูยูปึ๊บ อ้าวหลุดเลยทีนี้
มันเป็นแอดมินหรอไม่ใช่โปรเหรอ
ไอ้เหี้ย กูว่าจะดึงไปดึงกลับให้มันแบบว่าให้คนเห็นว่าไอ้บูเลตวาร์ปมาข้างนอกแล้ววาร์ปกลับไปข้างในนะครับไอ้บูเลตหลุดเลยไอ้เหี้ยทั้งนั้นแหละนะครับ โอ้ยสงสัยต้องแจกของแล้วมั้งเฟลอย่างเงี้ย คือต้องตบหัวรูปหลังแล้วนะครับนะคือจริงๆคือผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนชอบเกมก็จริงแต่แบบว่า
เฮ้ยตัว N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  อะไรนี่มันหายไปเลยอ่ะโดน
ผมจะ เห็นผมดูคลิปแล้วผมบอกว่าขี้เห็นใจคนขี้สงสารคนนะครับ
กูยิงอ่ะ
ทั้งที่คนพ้นที่ผมฆ่าไปเนี่ย
แอดมินจะเลื่อนหาบันพ่อพระแสงแม่
ผมไม่ได้แบบว่า รู้สึกผิดที่มันด่ากูแล้วอยากชดของนะผมสงสารคนที่มันถูกฆ่าจริงๆนะครับผมบอกไว้ก่อนแล้วไอ้บุลเลตมาละบุลเลตมาละไอ้บุลเลตมาละ <laughs> มาแล้ว save ละดึงกลับมาบุลเลตมาปุ๊บ นี่งงงงง ไอ้เฮ้ย
สนามนี้พี่ครอง
เอาแล้วไง
เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยแอดมินแม่มันตายควาย
ล่องหนยิงไม่ใช่สันตีน
เออแม่มันตายเหี้ย
แบบมันตาย
หน้าสะบัด
มันล่องหน
แรงเลยอ่ะ
แม่มันอาบน้ำไอ้เหี้ย
สนามนี้พี่ครอง
นี่โอ้โหมันจะดูแม่กูอาบน้ำเลยเหรอ
มันก็อยู่ศพอะ
มึงก็อีศพแหละ
ดาวมาอีกดาวมาอีกดาวมาอีก
ดาวอีกดาวอีกเดี๋ยวผมขอไปแจกก่อนหาของแจกหน่อยแล้วกัน น้องกูไม่ดับ
น้องแม่มึงอะ
สะใจไว้เราโดนด่า
ไอเด็กนี่แล้วว่ะอุ้ยผมชอบเด็กคนนี้ว่ะเดี๋ยวผมแสนแจกคนนี้ก็แจกเป็นแสนสักหน่อยแล้วกันนะครับแสนธรรมดาแดงนะครับแล้วก็นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรวะโอ้ยผิดเซตโทษที
ที่หยดไหม
นี่แสนโลเพนะครับ แสนโลเพแล้วก็200,000ธรรมดานะครับแล้วก็เซ็ตดูที่ผมมีกล่องอะไรมั้งให้แจกนะครับผมเอากล่องแจกด้วยนะครับ
สัตว์กูขี้เกียจออกมาเก็บของนะแอดมินหนู
กูขี้เกียจออกมาเก็บของนะเดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่นต่อดีกว่าเซิร์ฟนี้มันเริ่มรู้แผนแล้วนะครับมันรู้กึ่นแล้วนะครับทุกคน1 2 1 2 3มึงออกเบอร์นี้โอ้โหไอ้ที่นี่รู้เยอะ
สองครับ
มาทุกคนเดี๋ยวผมเอาต่อ
สนามนี้พี่คง
สีทองครับสีทอง
มาเดี๋ยวผมรอมันเกิดครบนะผมจะแจกของนะทุกคนผมแจกของนะ
พ่อเหมือนเมนที่ถามดิ
ด่ามาดิ
ว่าเฮ้ย
วันนี้กล่องวันนี้กล่องวันนี้กล่องเอาละ
เขามีฝีมือไม่เหมือนกับไอ้เหี้ยโง่นี่แม่มันตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่ร้อน
เวทดำเลย
ทุกคนอ่ะดูแล้วกันว่ากูแค้นหรือเปล่าเนี่ยกูยังจะแจกของคืนเลยเนี่ยดูเอาเดมบูเลตได้ของได้ไงโหดีใจด้วยนะครับเจ้าของชื่อที่ถูกเกลียนได้ของคืนไหมครับ เนี่ยมันบอกมึงเดาอารมณ์กูผิดนะกูไม่ได้แค้นเนี่ย กูอยากแจกของนะกูอยากแจกของกระต่ายหายเนี่ยกูแบบกูพูดเลยนะว่ากูแบบขี้ใจอ่อนกูจะแจกของเขาหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยของเนี่ยเห็นไหมของเนี่ยกล่องเนี่ยเห็นไหมกล่องเห็นกล่องไหม อ้าวไม่เห็นกูเก็บคืนนะไอสัตว์มา
อุ้ยหักหมดเลยเหรอ
นี่กล่องเนี่ยเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหมใครจะมาเก็บไหม ใครจะมาเก็บกล่องไหมใครจะมาเก็บกล่องไหม เอา เอา
พี่มีแม็กสองหลายรอบ
ไม่มีสีทองเลย
โอเคไอ้ที่นี่มันบ่นนะต้องคืนให้คนนะอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ตัดเพราะเนี่ยผมเป็นคนที่เห็นใจทุกคนเนี่ยผมบอกแล้วผมเป็นคนที่เห็นใจจริงถึงแบบว่าผมจะปากดีเก่งอย่างเงี้ยแต่ผมแบบ เป็นคนขี้สงสารนะเว้ย
เฮ้ย
อีกกล่องนึงอีกกล่องนึง เป็นม่วง
ไอ้จ๋าปะ
ไอ้นี่มีโปรเทคได้ไหมครับ
สโมก
สโมกอ๋อ จำได้
ขอรับเปิดเดิมครับพี่
เอาล่ะศึกแยกชิงแล้วล่ะเอาละค่ะ ศึกแยกชิงแล้วเดี๋ยวไอ้ที่ไรที่เราโปรเทคก่อนผมไม่อยากให้คนมีโปรเทคได้นะครับ เอาละค่ะแสนแล้วเป็นเรื่องแล้วแสนเป็นเรื่องแล้วค่ะ เรียบร้อยไอ้ที่ได้แสน เป็นเรื่องแล้ว หมวกเนี่ยผมบอกแล้วผมเป็นคนที่ใจอ่อน
หัว
โอ้โหแยกจริงเห็นความเดือดกันได้บอกเลยว่าดูความเดือดยังเหลือซองกันนะครับเหลือซอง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  เหลือซองเหลือซอง เหลือซอง200,000 200,000 200,000
ไอ้เหี้ยแม่
ไอ้ไรได้เนี่ยไปแกมึงด่ากูก็เอาของที่กูให้ไปแล้ววะโอ้โหไอ้หนุ่มบอกกูเครียดแค้นผมเสียใจว่ะกูไม่ได้เครียดแค้นเลยไอ้เหี้ยแต่กูแค้นจะแค้นแบบว่าเวลาแบบเล่นปกติแล้วโดนปากดีใส่กูแค้นแต่นี่กูไม่แค้นเลยกูมาเกรียนแล้วกูอยากแจกของให้ด้วยแม่งน้อยใจว่ะไอ้เราก็เกรียนตบหัวรูปหลังอะ นี่เดี๋ยวผมเอา อีกสักนิดสักหน่อยนะครับเอาเป็นกล่องนี่แถม อ่ะนิดนึงทุกคนนะครับ
แจกนี่ไม่ต้องแจกก็ได้นะ
แจกกี่ต้องแจกได้นะเอาเรื่องของมึงอ่ะกูแจกแค่นี้มึงไม่ได้ก็เรื่องของมึงดิไอ้พวกที่บ่นนี่คือพวกที่ไม่ได้นะครับถ้ามึงจะให้กูได้หมดของก็เฟ้อพอดีอ่ะไอ้เวน ใช่ไหมล่ะทุกคนถ้ากูแจกให้ทุกคนไม่มีใครด่าผมเนี่ยมันก็ของเฟ้อดิเอี้ย
ไหนนี่วะนี่เลย
มีคนได้คนเสียดิวะ
แอดขอซองเล่นหน่อยเดี๋ยวขอซองเล่นหน่อย
โอ้ไอ้ทีนี้ได้เซ็ตไปคนเดียวแล้วมึงจะเอาซองอีกเหรอ เอาละไงเป็นเรื่องแล้วไง
GTR เนี่ย GTR 0เนี่ย
ไหนวะคนไหนวะ
ผม ยังไม่มีแคนเลย
ไปอยู่ปะล่ะ
โอ้โหแอดมิน
กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ยกล่องที่อะไรวะ
กล่องเฮียอะไรวะไอ้นี่ยังงงอยู่เลยโอ้ย
ไม่ได้เลย
มึงเก็บได้มึงก็ไม่บ่นหรอกแค่แหละผมพูดแค่แหละกูไม่ได้แคร์ด้วยกูแค่อธิบายเฉย
ไม่ต้องแจก
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
แจกไม่ต้องแจกพูดเนี่ย มันมีคนบอกมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิแสดงว่าคนนี้ผมเชื่อเลยว่าคนนี้ไม่เก็บของได้เลยพูดนะครับก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าแจกให้ทุกคนของก็เฟ้อหมดดิไอ้หนุ่ม แจกในเซฟต่อให้กูแจกในเซฟมึงเจอคนที่ว่าเขาแบบว่าลงทุนแบบว่าเติมสนับสนุนเซิร์ฟให้ดูดเร็วหรือว่าร่วมกิจกรรมสร้าง clan ดูดเร็วมึงก็ดูเขาไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าเขาเป็น FC เซิร์ฟตัวจริงเขาแบบร่วมกิจกรรมนู่นเติมนู่นเติมนี่ก็ธรรมดาแหละสิทธิประโยชน์คนมันก็เยอะกว่าเองจะให้แจกในเซฟนอกเซฟมันก็เหมือนกันคือแค่มึงไม่ได้มึงก็เลยด่าแค่นั้นแหละถ้ามึงได้มึงไม่บ่นหรอกไอเวนนะครับไปถ้าพูดกันต่อนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าคนในเซิร์ฟนี้มีชื่ออะไรให้ผมเกณฑ์บ้างนะครับ <laughs> แต่เซิร์ฟน้อยๆอย่างเงี้ยแจกกันง่ายนะครับทุกคน แต่ถือว่าผมมาเล่นอย่างเงี้ยผมว่าผมแจกน้อยกว่าปกตินะเพราะถ้ากูไปเล่นคลิปปกติที่กูไม่ได้โปรไม่ได้เกียนเนี่ยผมจะเล่นแสนไม่ต่ำกว่า 2-3 เซตใช่ปะ <laughs> อันนี้แจกแสนแค่เซตเดียวที่เหลือก็เป็นเซตเล็กๆน้อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ มาแต่เมื่อกี้คือไปพลาดตรงที่แบบไปเปิดหัวมาค่ายบูเลตแต่เมื่อกี้บูเลตก็อิ่มนะนี่ SVEN อุ้ย ได้ไหมชื่อนี้ SVN ได้อยู่แหละแต่กูมา S R S S N S N ผมมิมชื่อไว้ก่อนนะ S N นะ S N S V E N นี่นะครับแล้วผมก็จะแบบปลอมแบบเว้นวรรคเว้นวรรคนะครับมาเจอหน่อยวะหนุ่ม เฮียเองฆ่ามันต้องสักหน่อยวะ แม่แต่เวียนดีแม่งโกงจริงถ้ามีปล่อยขายไม่ไหวหรอกแม่งรัวมากนะครับถ้าเป็นของไว้เกียนแหละว่ายิงบอสนะครับ S V E N โอเคมันแสดงว่าเราต้องแบบเป็นวรรคก่อน ได้ไหม อุ้ยเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องทำการอันนี้ skill ไม่เต็มป่ะตัวนี้ skill เต็มด้วยมันก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อน เก็บของนิดนึงนิดนึงนะครับแล้วก็เตรียมไปเกณฑ์รีบไปก่อนเดี๋ยวแม่งออกนะครับทุกคนแต่เซิร์ฟเป็นไงคนน้อยแจกง่ายเว้ย คัดคนง่ายหน่อยไม่ต้องบ่นกันเยอะ S SVEN แจ่มว้าวเลยเฮียแบบแม่ชอบจริงเซิร์ฟที่แบบเว้นวรรคเป็นชื่อได้เนี่ยกูเลยชอบแล้วก็เอาปืนไปพอเซ็ตไม่ต้องหรอกนะเพราะว่าเดี๋ยว เราล่องหนอยู่ดีเราไม่ปลดล่องหนอยู่แล้วนะครับ ซองนี้ใช้แม็กธรรมดานะสรุปไม่ได้ใช้แม็กโกนะฮะถือว่าดีมากถ้าใครเซ็ตลูกซองใหม่เนี่ยซองคาวบอยธรรมดาเนี่ยของดีนะครับ ใครมีก็หาไว้เด้อ เจ้ายาทำไมทุกคนติดนิสัยวะแต่พกไว้เถอะทุกคนไปกดเล่นนะฮะแล้วก็ แม็กวีเอสนะครับมา ท้ายครับปิดท้ายเซิร์ฟสุดท้ายนะฮะ8คน แต่8คนบอกเลยว่าทิ้งแสนไปเนี่ยเขาต้องแบบกระจายกันบ้างแหละผมไม่เก็บได้คนเดียวหมดหรอกถ้าได้คนเดียวหมดก็อิ่มอ่ะใช่ว่าอิ่มอ่ะนะครับอิ่มจัดๆนะครับ
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่
เออหรือว่าเนวะ
พี่เนไม่ใช่หรอ
พี่เนจะบวกอย่างเดียวนะ
เออ
พี่เนบวกอย่างเดียวนะพี่เนเขามีฝีมือนะไม่เหมือนไอ้คนนี้นะ
เอ้ยเอา93แตก
ใครอะ
ไอ้เหี้ยแดงจากคน
ไอ้ว่าขายยิงอย่างเดียวใช่หรอวะ
พี่เนเขายิงอย่างเดียวนะไม่ใช่อ่อนอย่างนี้นะ
ไอ้เกอร์เหรอไอ้เกอร์มาทำคลิปเหรอ ผมไม่ทำผมเพิ่งมาคนผมไม่เกี่ยวนะ
เขาตี
เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวเด้อผมเพิ่งมาเด้อทุกคนผมไม่เกี่ยวนะครับผมเพิ่งมาเด้อ ผมเพิ่งมาเด้อ เอานี่ขอทำเซฟใหม่เหรออันนี้ทำเซฟใหม่ <coughs> โอเค มาทุกคนได้เวลาเริ่มนะฮะ SVN เมื่อกี้เป็นค่าคนด้วยบอกเลยว่าเนียนกิฟ เกอร์เหรอไอ้เกอร์ทำคลิปของผมเหรอบังเอิญจัดนะครับ
ลงมาทำไมเยอะแยะ
เวทแดงด้วยแล้วคนมาเต็มเลยเฮ้ยมึงมาเราเก็บของเสริมดีปะเนี่ยเหมือนมึงรู้กูจะมาทำคลิปปะเนี่ยฮัลโหลกูถามจริง เฮีย
ลงมาทำไมเยอะแยะพี่
มาเราเอาของกูว่านะ
เกอร์แกมา
นิวเข้าตี้
ไอ้เกอร์มาทำคลิปอ๋อคือมันพูดถึงผมอยู่ใช่ไหมหมายถึงว่า
มาแบบแตกตรง
เมื่อกี้มันพูดถึงผมในเซิร์ฟเมื่อกี้อยู่ใช่ไหมเฮ้ย
เมื่อกี้ไปโซนน้ำมันอยู่โซนน้ำมันไป drop กล่องไหนแสนมันไป drop แสนด้วยเฮีย
อ๋อโห
ไม่มีคนได้แสนด้วย
ไอ้เหี้ยพวกนี้รู้เยอะไอ้สัตว์
ได้หัวตัวแสนแดงอ่ะ
ไอ้รู้เยอะไอ้เหี้ยแล้ว SVN อ่ะอ้าว อ้าวไอ้เหี้ยเป้าหมายกูไม่อยู่แล้ว <laughs> เป้าหมายกูไม่อยู่แล้วกูเปลี่ยนเป็นชื่อก่อนนะครับเอาเป็น ชื่ออะไรดีวะ
เหี้ยน้องกูแตก
สตีเว่นไหม
โลกพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่รู้อ่ะ
นี่ดีกว่า18762นะครับ18762นะครับ18762ไอ้เหี้ยกูระบักเปลี่ยนชื่อยังแหละทำไมกูไม่ได้1วิวะไม่เป็นไรครับ18762นะครับไอ้เหี้ย SVN ออกมาแล้วว่าเฮ้ยแม่งเอาเซตอะไรไม่รู้ยิงไปแตกอะได้วิแดงคืนไปไม่รู้เมื่อกี้เห็นตอนแรกมันยิงแตกอะใช้ซองทมูเว้ยแต่พอมันกลับมาอีกทีหนึ่งคือ เวทแดงแล้วก็ดิดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วกูก็ต้องย้ายตัวอีก เดี๋ยวไม่ไหวกูลบลงใหม่แม่งเลย18762ใช่ไหม โอเคสบายใจขึ้นเยอะไอ้เหี้ยไม่ <laughs> โอ้ยแกล้งงี้มันเหมือนแกล้งตัวเองเลยว่ะนะครับ โอเค18762นะครับบอกเลยกูเนียนอะนะฮะเนียนแต่คือมันไม่เนียนที่ว่าไอ้เซิร์ฟเมื่อกี้มันมากันมันเซิร์ฟนี้ทำไมวะ แม่งกูลำบากไม่ลำบากเหี้ยหรอกลำบากจัดของนั่นแหละไอ้หนุ่ม นานเหลือเกินสัตว์ แม็ก แล้วผมจะเอายาด้วยนะเพราะว่าเผื่อไปแกตกที่สูงแล้วตึ๊บอัพตึ๊บตับนะครับเฮียของหมดพอดี แม่งโอ้โห พี่น้อง20 คนคือมึงเหมือนรู้ว่าคนทำคลิปเขาเป็นยังไงกันแล้วอะพวกมึงรู้กันแล้วอะ <laughs> ผมจะหลุดนะครับ โอ้ยชีวิต เชี่ยรู้เยอะไอ้แก่
เหล่าเกลียนจู่โจม
แก่ทั้งหลาย รู้เยอะนะมึงเนี่ย
มึงก็ไม่ได้เก่งเลยหรอก
มากูมาแล้วไง
ไม่ได้ยิงอะอย่าพูดเยอะได้ปะ
ไม่ดับไว้
คนยิงหรอ
เอาไว้ไม่ดับเอาไว้ไม่ดับ
มึงเป็นคนยิงหรอ มึงเป็นคนยิงหรอ
เอาไว้ไม่ดับ เอาไว้ไม่ดับ
เหี้ยอะไรอ่ะ ถามว่ามีคนยิงหรอหรือว่าอะไร
เอาไว้ไม่ดับ
ไม่ดับแรงไม่ดับ ดับอย่างไร
เอาไว้ไม่ดับ
เอ้าไม่ดับเป็นครูเลยอ่ะไม่มันมีดับไม่มันก็
ไ
เอาล่ะ
ดับได้
ว้ไม่ดับไว้
มีคนด่ากันไม่สนใจกูแล้วตอนนี้ด่านใหญ่เลย
พูดอยู่ดีไม่ดับเฉย
เหี้ยเป็นยา
หน้าสะบัดไปเด้
ไอ้ที่นี่เคยโดนแล้วไม่เข็ดจำได้
มัวมา
เอาอีกแล้วไง
กัน
โปรระบาดเลยอะ18762ระบาดแล้วไง อุ้ยยี่นี่บัฟลงทัน เอาละไอ้บูเลตเอ้าไอ้บูเลตก็มาด้วยเนี่ย แอดมินมาอีกแล้ว
แอดมินที่อะไรเลข7แน่เลยเนี่ยแอดมิน
เลขเจ็ดแน่เลยแอดมิน เลขเจ็ดแน่เอ้าไอ้ 18762ออกโอ้กูเหนื่อยมึงก็เนี่ยเฮียทุกคน
ไม่ใช่แน่เลย เลข7แน่นอน
ไม่พากันเข้าออก
แต่ละคนอ่ะ
ล็อกหัว
SVN มาแล้วแต่กูขอไปเอา SVN ก่อน
มึงแล้วไอ้เหี้ยไปยิงกูทำควยเลยวะ
ไอ้นี่อีกแล้วโดนอีกแล้ว
ยิงอะไรยิงกู
เขายิงผี
ดีเหมือนกันกู
ทำไมวอซีมีแต่ลูกอยู่แล้วนะ
เสือกเลยอะ
มาทุกคน SVN กลับมาละไอสัตว์กูเหนื่อยเหลือเกิน แม่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมว่าเวนี้มันโกงไปว่ะมันไม่เนียนด้วยเอาเวทแดงพอเวทแดงพอนะฮะเวทแดงพอ เว้ย <laughs> กูเหนื่อยเหลือเกินยับเข่ายับออกกูนี่ละสัตว์ SVN แม่งไอ้หนุ่มมึงผัดกันเข้าออกเงี้ยมันดีกับทุกมึงแหละแต่ไม่ดีสำหรับกูนะเฮียคลิปมันจะยาวแหละไอ้สัตว์ใครรับผิดชอบ <laughs> แม่ง เกลียดอย่างงี้กู ไม่มีความสุขเท่าไหร่กูไม่ค่อย happy แล้วกูบอกเลยกูไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ แล้วผมมาจริงๆผมว่าที่ผมพลาดเนี่ยผมเอาปืนที่แบบว่ามันไม่มีเซิร์ฟไปด้วยแหละมันเลยยิ่งเห็นง่ายขึ้นแล้วก็เกรียนง่ายขึ้นนะครับที่แบบว่าแบบดักเกรียนง่ายขึ้นว่าเฮียปืนแบบไม่มีในเซิร์ฟ
ไอเสือลุย
แล้วชื่อมันแปลกๆอ่ะชื่อแต่ไม่อยู่ในเซิร์ฟมันก็น่าจะรู้แล้วผมว่านะครับ เอาแล้วก็นะครับทุกคน คำนี้แหละกูบอกเลยว่าเนียนกริปสับ มาละ โล
แจกของนะพี่แจกของหน่อย
พี่บอล พี่บอล
อยู่ SVN อยู่เฮีย อยู่คณะละมึง
ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้
กระสุน10อีกชีวิตกูจริงๆกระสุน20ก็ได้ทั้งนั้นใช่ปะ เออกระสุนธรรมดากูก็ไอเราก็พกโลเพไปกันเราไม่รู้ไง แล้วก็วาวุ่นเราก็ไม่รู้ไงทุกคนนะครับ
พี่บอลนี่ดิ
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
โอ้โห92แตกไอ้เหี้ย GTR แตกเดี๋ยวผมชดเชยแบบว่าส่วนตัวเลยอะเดี๋ยวชดเชยส่วนตัวให้เลยไอ้เหี้ย นี่ผมเกรงใจวะนะเส้นใจแตก
แอดมินแจกของหน่อย
มันชื่ออะไรวะอยู่ไหนวะ GTR
ของหน่อย
GTR เดี๋ยวเพิ่งบ่นนะเว้ยมึงเดี๋ยวความแตก
ของนะเจ๊
เหมือนมึงแจกกล่องเลยเนี่ยไม่มีของเล่นแล้วเนี่ย
เออเก็บไอ้ดุมเก็บดุม
มาใหม่
ออนไลน์แม่ไหม
ไอ้ดุม ไอ้นุ่ม
เล่นเหรอ
ไอ้ดุม เก็บอันนี้ผมเซ็ตคืนมาเลยนะ เอ้า
เฮ้ย easy PDA
เออกูปากไว้นะมึงอ่ะกูปากไว้นะกูจะกินต่อมึงกูปากไว้นะฮัลโหล มากูต่อละ
สะใจวัยรุ่น
เนี่ยพอมันเวทแดงก็เนียนขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เทสมาหน่อยให้ดูหน่อยนี่คืออะไรวะ
SVN ไม่เล่นสองปืนอ่ะคนในเซิร์ฟงงอ่ะเฮ้ยทำไมมันฆ่าสองชื่อเลยวะสอง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ของกากปะ
หน้าสะบัดไปเด้
นอกโซนอะนอกโซนอะ
สู้โลแล้วไม่มีเสียงยังเก็บของไม่หายดีทุกคนนะครับ
อะไรนะ
มันใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้ครั้งเดียว
กูบาเลย โอ้ยเฮียมึงขยันปีแล้วเนาะไอสัตว์เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นพวก นี่ล่ะ พี่แดงยิง แล้วไม่มีใครรู้นะยังเนียนอยู่นะครับ ยังเนียนอยู่นะครับยังเนียนอยู่นะครับ กูเนียนกิฟไง
แม่แหม่มช่วยด้วย
เดี๋ยวผมหน่อยด่า
ลูกกี้เล่นวิแดงตอนแรกดีกว่านะครับเนียนมากวิแดงนะครับ เฮียแต่ยังไม่มีใครร้องนะครับ ไอ SVN มันก็ไม่สงสัยเลยว่าทำไมมีคนตั้งชื่อเหมือนกู
คุยเลยกูปะวะ
ไอ้มีคุยอะไรกูปะวะ อีเด็ก โอ้แตกไอ้เหี้ย
เออแจกของดีกว่าเยอะ
กูก็แจกป่าวะเฮ้ยกูกินก่อนดิมึงเข้าใจว่าตบหัวรูปหลังป่ะ
น้องเห็นยิงเหรอ
เออไอ้เซเว่น
เซเว่น
แม่งยิงไปหาไม่เจอคนนี่
กันไปไม่เจอคนดิ เอ้าโหยิงเจ้าตัวก็คงไม่ได้ทุกคนเซเว่นยิงเซเว่นนะครับไอ้พูดรีบเดี๋ยวผมแจกของมาตั้งกลัวนะผมพูดแล้วว่าเออกูพูดก่อนตั้งแต่เซฟที่แล้วอีกว่ากูแจกของแน่นอนอ่ะ ไอ้เรามันคิดใจอ่อนได้ไง แต่คือมันอยู่สองฝั่งอ่ะก็อยู่ฝั่งที่คนเยอะแล้วกันนะครับเอาเสียง
แดงกับเจอกูแน่
เสียงข้างมากแล้วกันนะโอ้โหแรงเลยครับแคนแดงแคนแดงแรงเลยมาก่อนจากขอยิงสักหน่อยผมไม่อยากยิงเส้นใหญ่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่นเยอะนะครับนี่สาวนี้มีการทำเด็กๆนะครับอ้วน อันนี้แอดฟุกโพสชัวร์เลยอ้วนอย่างเงี้ยคำว่าอ้วนนะ
แสนเปล่า
แจกกล่องหน่อยแจกกล่องหน่อย
กูมีหัวตัวแสนไม้กับแสน
หน้าสะบัดไปเด้
อะไรนะ
มีมึงมาดูหัวตัว
เอสปัสไอ้ที่นี่มันได้ของไว้ดีกว่า นี่ไงล่ะ เอาให้รอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมตบหัวรูปหลังนะครับทุกคนป่ะพอดีกว่าพอคลิปมันยาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาของคืนให้หนุ่มนี้หน่อยทุกคนสักนิดสักนึง
เดียวตายนะ
ดูอยู่เอสมีทำตัวดิสภาพ
โอ้ยยังไหลเติมแม่งมีท้ายด้วย
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
เดี๋ยววะ
เอาแม็กคืออันแท้
เท่าไหร่
รับม่วงเซตละกี่
กูดูคิดดูไปนี่ก่อนเอาของก่อนไอ้นี่มันโดนผมแกล้งเยอะสงสารมานะครับ
แล้วสายฟรีอะทำไงอะ
รับม่วงที่แบบไม่ใช่ LowPlayZ อะพี่
อ่ะทุกคน
กี่เซตว่ามา
เบอร์ของไปดิมึงโดนกูเยอะสงสารมึงอะ
3 เซต
กูสงสารมึงอะไม่ใช่หรอกเอาตรงเลยสงสารไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกนะ
คนขาย
แจกกล่อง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 เอาละไงไอ้ที่ได้เบิ้ลเลยไงอิ่มคะแนนบึ้ยอิ่มเลยดิมึง
นี่เซตอะไรอะ92หรืออะไร
เอาตองคณิต triple กล่องอ้าวไอ้ที่ได้เก็บอิ่มอ่ะมึงคนอื่นบ้างเหอะมึงจะเอาคนเดียวหมดเลยเหรอ
ขอบายไปแจก
ม่วง15แดง20
โอ้โหกูไม่ได้ให้ของมึงเลยไอ้แค่นี้อิ่มอยู่คนเดียวอ่ะ
เลยเหรอพี่10 บาทพอ
คุ้มคนเดียวล่ะ KFC อิ่มเดียวอ่ะอิ่มเดียวจูใจอ่ะเคยได้ยินไหม อ้าวโหอันนี้ผมพูดตรงว่าผมไม่ได้ชื่อมันนะครับกู drop แม่ง
ถามผมจะว่ามา
ทำเลมึงอิ่มอย่างว่าไอสัตว์ฮะไอ้ที่นี่ก็คิดว่าเฮ้ยบินใจดีว่ะมันฆ่าผมให้ของผมเยอะมากกูไม่ได้ให้มึงกูไม่เห็นมึงว่าอยู่ข้างหลังกูสัตว์
หาโคตรแม่มึงที่ไก่
จะขาย
เยอะอ่ะเซตเล็กๆบ้างพอเซตใหญ่กูเยอะไปแล้วนะครับอันนี้แจกเซตเล็กๆบ้างนะครับทุกคน แม่งสัตว์เอาคนเดียวอิ่มคนเดียวดีมึงอ่ะอิ่มเดียวแบบแม่งแบบ
เซตละ15ขาย
โอ้93ใช่ปะมากูเอา2เซตมึงลงมาเร็วๆยิ่งช้า
แป๊บนึงเวนตายหาตายโหงอย่างนี้อ่ะ
ตายตายไม่หนี
โหไล่ดูมากนะครับไม่ไรผมแจกของไปแล้วนะครับแม่รู้งี้ผมเล่นผมพลาดตรงไปเล่นไปต้องเล่นเวดำนะครับไปพลาดตรงเล่นเวดำเยอะไปนะครับทุกคนแม่งเลยไม่เนียนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอนอกจอ
ไอ้เช่นอีกแล้วเฮ้ยเอสปาร์ตมึงกี่กล่องแล้วเนี่ยคนดูหาผมรู้จักมันกูไม่รู้จักมันนะครับดูมันยังด่ากูยังหมูยังหมาเลยกูยังฆ่ามันอยู่เลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วมียาเขียวแถมบ้างมียาเขียวแถม
แอดมินแม่มึงตาย
มึงอยู่ไหน
ไอ้เฮ้ยนี่อีกแล้วไอ้นี่ไม่ได้200,000ไปมาด่ากูอีกแล้ว
เป็นที่อะไรมึงเอออะไร
กูได้แล้วกูได้แล้ว
บัญชี
มันแจกอยู่ไหนวะ
ไอ้กูได้3 กล่องกูได้อีกแล้วกูได้
อะไรวะกูมองไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูได้ 94
แอดมินครับแอดมินมาแจกฝั่งนี้หน่อยมาแจกฝั่งนี้หน่อยข้ามไปไม่ได้
มึงแจกที่อะไรของมึงไว้แอดมินฮะพ่อตายเหรอ
โอ้โหด่าพ่อตายเลยสัตว์แรงไปนะ
มาแจกฝั่งนี้หน่อย
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน
เมื่อไม่ได้200,000เนี่ย
แอดแจกฝั่งนี้หน่อย
เฮ้ย200,000
แจกตรงไหนอีกวะ
เอ้า
ไอ้นี่ได้200,000
แอดไหนแอดไม่แจกเลยผม
ไอ้พี่ตังสักนิดนึงครับ
พี่เกอร์
เกยอีกแล้วอ่ะกูเป็นเกยอีกแล้วอ่ะ
ตัวมั่วเลย
แจกจากมือเลยไอ้พวกไม่ได้ก็ด่าทุกคนผมไม่แคร์นะครับปล่อยมันด่าไปด่าแรงนะกู ยิ่งทำให้กูไม่อยากแจกฝั่งนู้นเลยนะครับอ่ะแจกไปชิ้นดีกว่าทั้งนั้นไอ้สัตว์
ซื้อม่วงละเฮ้ย
เฮีย
คนซื้อม่วงไป
ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้วแอดแจก
ไม่ซื้อแล้วแจกแล้วไม่ซื้อแล้วแจกแล้ว
มันโกงราคา
มันโกงเฮียไปซื้อมัน
โอ้ยไม่ทิ้งได้เฮียเอ้ยไม่ทันเลยสัส
โอ้แอดไม่แจก
เอาได้ม่วงได้ม่วง
มันแจกอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนของมันกูยัง
โอ้น้อยใจว่าแอดแจก
อย่าไปซื้อมันนะมันโกงนะตัวชื่อเอสอ่ะ
ใช่เหรอ
โกงแม่มึง
มันโกง
พ่อมึงได้อ่ะ
โกง
พี่เกอร์ครับอีกรอบ
พอไรเฮีย แจกเยอะไปละเกินโควต้าไรสัตว์
ไอ้ควายปัญญาอ่อน
เขาไม่แจกของหรอก
เออเด็กเขาไม่แจกของหรอกมึงรู้ไหมไอ้เกอร์ก็ไม่แจกหรอกมีแค่กูนี่แหละไอ้เฮียที่แจกของเนี่ย
เออมึงจะไปด่าพี่เกอร์ไหมวะ
แต่ว่าใครด่าไอ้เกอร์วะมึงด่าไปไม่เกี่ยวกู ไม่รู้เป็นผมทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะกูพอละนะก็อย่างที่บอกถ้าผมเห็นใจทุกคนรับฟังทุกคนแล้วแจกไม่หยุดอย่างเงี้ยตายของหมดของเกอร์ของเฟอร์ตายนะครับคือกูเห็นใจไม่เห็นใจแต่ไอ้พวกปากดีพวกนี้มันไม่น่าได้200,000ไปเลยเฮียไหนมาที่มันด่าบอกไอ้มันแบบเล่นหลายพ่อแรงมานะบางทีมึงด่ากูโคตรพ่อด่ากูแบบไอ้เฮียสัตว์ควานหมานะโลกกูไม่เจ็บเลยนะแต่มึงด่าเล่นพ่อไม่แรงไปไอ้เฮียนะก็พ่อมึงตายนี่ด่าคืนครับไม่ครับไม่โกงนะครับก็จะบอกว่าอย่างที่บอกไปแหละถ้ามันได้ของมันจะด่าไหมล่ะมันไม่ได้มันเลยไม่ได้มันเลยด่ามึงดูไอ้คนได้ดิเฮ้ยกูได้อีกแล้วกูได้อีกแล้วอารมณ์ดีเป็นไงไอ้เฮียนี่มันไม่ได้สมหน้ามึงโง่เองไอ้สัตว์โทษครับอารมณ์ส่วนตัวไม่เอามาเล่นทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้คงขอจากไปเพียงเท่านี้ก็แผนถามว่า fail ไหม เปิดคลิปมา fail แต่ก็ยังมีคนหลงเชื่อตอนที่แบบว่าเล่นปืนดำนะยังมีคนแบบแบบไม่รู้จริงอะว่าเฮ้ยอยู่ในเซฟยิงได้ไงนะครับแล้วก็หลังๆนี่คือตอนเล่น VS แดงเนี่ยเนียนมากก็คือไม่มีใครรู้เลยพูดตรงเลยว่าถ้าผมเนี่ยเอา VS แดงตั้งแต่แรกนะครับ ป่านเนี้ย น่าจะเนียนยิ่งกว่านี้นะครับแม่งไปพลาดตรงเล่นเวทดำนะครับทุกคนแม่งเลยแบบรู้ไงทุกคน <laughs> เอ้ยจบเลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์นะครับอย่าดูต่อไปก็ฝากติดตามอย่าเล่นเซิร์ฟ LowPlayZ ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปผมด่าใครแรงไปก็มึงสมควรโดนแล้วแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่โทษนะครับขออภัยคำหยาบก็ปั่นๆขำๆแล้วกันนะครับเพราะว่าพวกเองยังด่าข้ามาแรงเลยครับก็ปั่นกลับบ้างนะครับโอเคไปละเจอคลิปหน้าขออภัยในคำหยาบบางคำด้วยนะครับไปแล้วขอบคุณครับ